สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนานะคะ สองห้าหกสี่ นะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่นะคะไม่ได้ไปทำงานเนาะ เพราะว่า contract เนี่ยมันจบไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ ก็คือศุกร์ที่แล้วเนาะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อ้อ ขอโทษค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เนาะ ยี่สิบสอง มีนานะคะ เอ่อ ก็ contract เนี่ยมันจบไปตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือวันที่ สิบเก้า เนาะ อืม ก็วันนี้คุณแม่ก็เลยว่างนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็กำลังจะต้มน้ำนะคะ เพื่อที่จะเอ่อลวกเอ่อลูกชิ้นนะคะ เพื่อที่จะหยอดลูกชิ้น เพราะว่าวันก่อนเนี่ยคุณแม่เนี่ยทำลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ปั่นปั่นไว้แล้วนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ ค้างคืนไว้นะคะ ก็วันนี้เนี่ยคุณแม่ก็มีเวลานะคะ คุณแม่ก็เลยจะมาหยอดลูกชิ้นนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวคุณแม่ว่าคุณแม่เปิดไฟหน่อยดีกว่า เพราะว่ามันมืดจังเลยเนาะ ก็วันนี้นะคะเมื่อเช้านะคะ คุณแม่เนี่ยไปส่งแฮร์รี่นะคะเขาไปเอ่อ breakfast club นะคะวันแรกนะคะเขาก็แบบว่าดีใจมากนะคะแฮร์รี่เขาตื่นเต้นมากนะคะที่จะได้ไปแบบว่า ไปกินข้าวเช้ากับเพื่อนๆที่โรงเรียนเนาะก็แบบว่ารีบไปตั้งแต่เช้าเลยนะคะ จริงๆเนี่ยประตูเนี่ยเขาเปิดเจ็ดโมงยี่สิบห้าเนาะ ก็เราก็ไปก่อนเวลานะคะสิบนาทีเนาะไปถึงก่อนเวลาสิบนาทีนะคะ ก็พอเราเห็นว่าเขามีความสุขแล้วก็ดีใจค่ะแม่ก็ดีใจเนาะที่แบบว่าแฮร์รี่เขาแบบว่าโอเคอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เราก็จะได้แบบว่า เพราะว่าที่คุณแม่ที่คุณแม่ให้แฮร์รี่เขาไป breakfast club เนี่ยก็คือว่าเผื่อนะคะเผื่อเนื่องจากว่าคุณแม่เนี่ยได้งานสาม week ที่ผ่านมาแล้วทีเนี้ยก่อนที่โรงเรียนมันจะปิดเนี่ยก็คือมันจะมี week นี้อีก week หนึ่งแล้วคุณแม่ก็คือเผื่อว่าเออเราจะได้งานต่ออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีงานอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็เลย เอ่อพอดีว่ามันได้ที่นั่งพอดีนะคะ จริงๆ Breakfast Club เนี่ยแบบว่ามันค่อนข้างจะลำบากมากๆเลยนะยากมากๆที่จะได้แบบที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็โชคดีที่ว่าว่างนะคะก็เลยก็เลยแฮร์รี่เนี่ยเขาก็เลยได้ได้ได้เข้านะคะได้เข้าก็เลยคุณแม่ก็เตรียมการไว้นะคะก็คือคิดไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ย week เนี้ยคุณแม่ไม่ได้ไปทำงานเนี่ยก็คือ คือเราก็จะเผื่อให้ลูกเนี่ยได้ได้ไปแบบว่า ของเทอมหน้าแล้วก็เทอมถัดๆไปอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าเราจะได้มีเวลาที่จะแบบว่าเตรียมงานแบบเตรียมเพื่อที่จะแบบว่าถ้าเกิดว่าเขาโทรมาอย่างเงี้ยเราก็จะได้พร้อมทำงานตั้งแต่แบบว่าแปดโมงแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสองบ่ายสองโมงกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะซึ่งคุณแม่เนี่ยก็ได้แจ้งกับที่ทำงานเขาไปแล้วนะคะ ว่าว่าเราแบบว่าพร้อมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าเขาจะได้แบบว่า โทรมาหาเรานะคะ ก็คือเหมือนเราต้องแบบว่าพร้อมตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะได้ได้งานอยู่แล้วเนาะเราก็เขาก็รู้แหละค่ะว่าเราแบบว่าอยากทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ crazy ที่แบบว่า แบบว่าอยากจะทำงานเนาะค่ะ โอ้น้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะ หยอดลูกชิ้นก่อนแล้วกันเนาะ คุณแม่ก็เคยเอ่อ เคย เคยลงคลิปไปแล้วนะคะคลิปที่คุณแม่แบบว่าทำลูกชิ้นนะคะวันนี้คุณแม่ก็หยอดจริงๆคุณแม่ก็ทำหนึ่งกิโลครึ่งเนาะแล้วก็วันก่อนเนี่ยก็หยอดไปแล้วครึ่งเอ่อถุงหนึ่งเนาะอันนี้มันเหลืออีกถุงหนึ่งวันนี้ก็เลยจะหยอดอีกนะคะ ค่ะ ก็เวลาเวลาที่แม่ทำลูกชิ้นแม่ก็จะทำทีละ กิโลครึ่งอย่างเงี้ยค่ะค่ะสามแพ็คเนาะมันแพ็คละเท่าไหร่แพ็คละห้าสิบห้าร้อยกรัมเนาะค่ะ ก็คิดอยู่จริงๆอยากทำสองกิโลอะค่ะแต่ว่าเหมือน มันจะเยอะมันรู้สึกแบบมันจะเยอะไปอะค่ะก็เลยก็เลยว่าเออเอาเดี๋ยว เมียวโอ้โหแจ็คกี้แมว แมวร้องนะคะแล้วก็วันนี้ไปได้หมูมาแบบว่าเดี๋ยวลดลดลดความร้อนก่อน คุณแม่ไม่อยากเปิดฮูดเพราะว่าฮูดมันเสียงดังมากนะคะแล้วเวลาที่คุณแม่ถ่ายคลิปแล้วเวลาเปิดฮูดเนี้ยมันก็จะดังแบบวู้อย่างนี้ตลอดนะคะคุณแม่ก็เลยบอกว่าพยายามเดี๋ยวจะเปิดประตูด้านข้างนะคะเพื่อที่จะว่าไม่ให้ ไม่ให้มันเป็นแบบ condensate อะเนาะไม่ให้มัน เขาเรียกอะไรเพราะว่ามันมีเป็นไอน้ำมาใช่ไหมคะแล้ว ไอน้ำเนี่ยมันก็จะไปเกาะที่กระจกอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นคราบมันสามารถที่จะทำให้กระจกเนี่ย รอบๆยางที่เป็นรอบๆกระจกเนี่ยขึ้นราได้นะคะ ก็มันก็ไม่ดีเนาะค่ะแต่คุณแม่ก็ไม่อยากได้ยินเสียงดังของไอ้ฮูดนี่ไงคะ แล้วก็วันนี้เดินกลับจากไปส่งโรงเรียนก็ไปได้ ไปได้หมูมาแพ็คหนึ่ง กิโลหนึ่งนะคะเก้าสิบบาทถูกนะคะ ก็เดี๋ยวคุณแม่ก็จะหั่นหมักหมูแล้วก็จะทำหมูแดดเดียวนะคะไม่มีแดดแต่ก็ว่า เตรียมไว้นะคะเผื่อพรุ่งนี้เนี่ยหมักหมูไว้เผื่อพรุ่งนี้แดดจะมาคุณแม่ก็ไม่ได้ดู พยากรณ์อากาศเนาะว่ามันพรุ่งนี้จะอากาศเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปเปิดประตูก่อน คุณแม่จะย้ายเตานะคะเพราะว่าเตาเนี้ยค่ะเตาอันแรกมันเป็นเตาใหญ่เนาะแล้วทีเนี้ย เตาใหญ่แล้วทีนี้มันน้ำมันจะแบบว่าเดือดผุดๆตลอดเวลานะคะแล้วคุณแม่ การที่เราจะหยอดลูกชิ้นต้มลูกชิ้นเนี่ยก็คือน้ำมันไม่ควรที่จะเดือดมากๆนะคะ ก็คุณแม่ก็เลยจะย้ายเตาเนาะค่ะ ย้ายเตาเดี๋ยวเปิดฮูดหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่ามัน จริงๆตอนแรกว่าไม่อยากจะเปิดนะคะ วันก่อนทำแล้วแบบว่าลูกค่อนข้างเล็กนะคะ วันนี้คุณแม่จะตัดแบบว่าให้มันเป็น ลูกใหญ่นะคะเพราะว่าคุณแม่ชอบกินลูกชิ้นแบบลูกใหญ่ๆเนาะมันแบบว่ามันสะใจดีนะคะเนี่ยค่ะเวลาเรา บีบอย่างนี้เนาะ คุณแม่ลดน้ำก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวแม่ก็จะเก็บน้ำซุปไว้เหมือนเดิมนะคะ ไว้ทำก๋วยเตี๋ยวอะค่ะเวลา อ่าถ้าคุณแม่ว่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกประมาณวันสองวันอะไรอย่างงี้นะคะค่ะ จริงๆน้ำซุปมันก็เก็บไว้ได้นานกว่านั้นนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากเก็บไว้นานเนาะเพราะว่า เดี๋ยวมันก็จะแบบว่าไม่เสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ มันก็จะเสี่ยงทำให้เราท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ไม่มีน้ำแข็งนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เอาน้ำเย็นธรรมดาแล้วกัน ตอนนี้ลูกชิ้น ตอนนี้ลูกชิ้นก็ได้ที่แล้วนะคะ แล้วคุณแม่เตรียม เตรียมน้ำเย็นไว้ข้างหลังแล้วนะคะ เตรียมน้ำเย็นไว้นอกแล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวคุณแม่จะตักขึ้นเลย มันน่าจะได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะ ขอชิมก่อนแล้วกันเนาะ ขอชิมสักลูกหนึ่งก่อนละกัน เอาลูกไหนดี เอาลูกนี้แล้วกันสวยดีนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะตักชิมเนาะเนี่ยนะคะ ดูนะคะ เนื้อแบบว่า เนี่ยค่ะ เด้ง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  เด้งเด้งอย่างนี้เลยเนาะค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะชิมก่อน นี่นะคะเด้งเด้งแบบมากๆเลยนะคะ ชิมดูก่อนนะคะ อืม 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 อร่อยนะคะ สุกแล้วนะคะ ดูคุณแม่จะตักขึ้นเลย อ่าหมดแล้วนะคะ ประมาณน่าจะประมาณห้าสิบกว่าลูกได้นะคะเดี๋ยวคุณแม่จะเอาไปน็อกน้ำเย็นเนาะ อันนี้ก็แม่น็อกน้ำเย็นประมาณห้านาทีนะคะ เนื้อลูกชิ้นมันจะได้กรอบๆเนาะ อันนี้คือก่อนที่เราจะน็อกน้ำเย็นก็คือแม่ก็คือล้างน้ำเย็นแล้วนะคะ ล้างน้ำเย็นไปรอบหนึ่งเนาะมันจะได้แบบว่าความร้อนมันจะได้แบบว่าออกไปเนาะจะได้แบบว่าระเหยออกไปอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ล้างก่อนเนี่ยก็คือพอเราใส่เข้าไปในน้ำเย็นเนี่ยมันก็คือมันจะยังร้อนอยู่นะคะ อันนี้คือพอเราล้างก่อนเนี่ยมันก็จะก็จะช่วยทำให้ลูกชิ้นของเราเนี่ยเย็นเร็วขึ้นด้วยนะคะ